โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้มา แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า นะครับ พี่น้องยังจำได้ไหมครับเราเพิ่งได้ศึกษา ไปไม่นานมานี้นะครับเรื่อง ความท้อใจนะครับ เรารู้แล้วว่า มีสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่ ทำให้เราท้อใจนะครับยังจำได้ไหมครับมีกี่ข้อ คนรอบข้างใช่ไหม เหน็ดเหนื่อย เหน็ดเหนื่อย ทางร่างกายใช่ไหม อ๋อไม่เชื่อไม่มั่นใจในพระเจ้านะครับ กระวนกระวายในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับยังไม่มา อะไรอีกครับ จดไว้ในเล่มเก่าเนาะไม่ได้เอาเล่มเก่ามานะ การคิดในแง่ลบใช่ไหม การคิดในแง่ลบ คิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับ โอเค ข้อเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เราท้อใจนะครับ เราได้ศึกษากันไปแล้วนะ และ เราก็ มีวิธีที่จะรับมือสิ่งที่ทำให้เราท้อใจด้วยนะครับเราก็ได้ศึกษาไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ ใน ยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่น ถ้าเรา ได้ยินคำพูดจากคนรอบข้างใช่ไหมเราก็ แก้ไขยังไงครับ หันไปสนใจคำของพระเจ้าดีกว่าเนาะ ลืมหมดแล้ว โอเคนะครับ ผมสรุป รวมเลยแล้วกันนะครับคือ สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือ มาจากที่เรา ไม่ไว้ใจในพระเจ้านะครับ คือ ถ้าเราวางใจในพระเจ้าเนาะเราไม่กังวลถึงสิ่งที่ ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งคือแผนการของพระเจ้านะครับ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเนาะ ถ้าเราวางใจในพระเจ้านะครับเราจะไม่สนใจคำพูดคำนินทาของคนอื่นนะครับ เราก็จะ ฟัง สิ่งที่พระเจ้าพูดมากกว่าเนาะแล้วก็ เราจะวางใจในพระเจ้าได้นะครับ ว่าพระเจ้าจะปกป้องเราเนาะ ถ้าเราวางใจในพระเจ้านะครับแม้ว่าสุขภาพร่างกายของเราจะ อ่อนแอนะครับไม่แข็งแรงเป็นโรคอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเรายังวางใจในพระเจ้าเราก็จะ มีความสุขใจนะครับที่เรามีพระเจ้านะครับ ถ้าเราวางใจในพระเจ้าเราก็จะ ไม่คิดลบนะครับเราคิดบวกนะครับ ไม่ใช่บวกอย่างนั้นนะบวก ด้านดีนะครับ เราก็จะเห็นพระคุณของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้ามีพระคุณกับเรานะครับ เห็นในสิ่งที่เรามีเนาะไม่ใช่เห็นสิ่งที่เราขาดเนาะ แต่ปัญหานะครับมันอยู่ที่มันทำยากนะครับ เรา วางใจในพระเจ้ายากนะครับ บางคนบอกว่า เราก็ยังวางใจพระเจ้าแล้วแต่ว่า ไม่เห็นมันจะมีอะไรดีขึ้นเลยเนาะ เนี่ยเราเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆเลย เราเจอปัญหาถึงแม้เราจะแก้ปัญหาแรกไปได้ ผ่านไปได้แล้ว มันก็ยังมีปัญหาต่อๆมา ตามมาอีกนะครับ บางวันเราเจอกับปัญหามากกว่าหนึ่งอีกใช่ไหมครับ มีปัญหามา ถาโถมเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ถึงแม้ว่าจะเชื่อและวางใจในพระเจ้านะครับแต่ว่า ถ้าเราเจอปัญหาถาโถมเข้ามาแบบนี้ คริสเตียนผู้เชื่อนะครับก็รู้สึกท้อใจได้เหมือนกันนะครับ เราเลยมักจะสงสัยนะครับว่าทำไมปัญหาต่างๆมันไม่จบสักทีเนาะ จน บางทีทำให้ บางครั้งเรามีความมั่นใจในพระเจ้าน้อยลงไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเสริมความเชื่อให้กับพี่น้องนะครับว่า พระเจ้าทรงทำอะไรให้กับเราบ้างนะครับ ในพระคัมภีร์การทรงช่วยต่างๆนะครับมีการทรงช่วยจากพระเจ้ามีความรักนะครับ มีพระสัญญาให้กับผู้เชื่อนะครับมีพยานชีวิตมากมายนะครับในพระคัมภีร์ สำหรับวันนี้ จะพาเราทุกคนไปดูที่ ยอห์นบทที่16ข้อ32กับ33นะครับ ยอห์นบทที่16ข้อ32 33จะขอก้านช่วยอ่านให้ฟังนะครับ
ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 32 ข้อ 33 นะครับ นี่แน่ วันนั้นจะมา และเวลานั้นก็มาถึงแล้ว ที่พวกท่านจะต้องกระจัดกระจายไปยังที่อยู่ของท่านแต่ละคน และจะทิ้งเราไว้คนเดียว แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะพระบิดาสถิตอยู่กับเรา เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว
ขอบคุณครับ ก่อนจะไปต่อเราจะอธิษฐานร่วมกันก่อนนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณในความรักของพระองค์ขอบคุณในพระวจนะของพระองค์ วันนี้เราขอพึ่งพาพระองค์ ในสติปัญญาและ เพื่อให้เราได้เรียนรู้พระคำของพระองค์ขอให้พระองค์อยู่กับเราและให้เราเข้าใจ พระวจนะของพระองค์อย่างถูกต้องด้วย เราขอฝากทูลไว้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน โอเคนะครับ ในที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับนี่เป็นการสั่งสอนครั้งสุดท้ายของ พระเยซูนะครับที่กล่าวกับ สาวกทั้ง11คนนะครับก่อนที่พระเยซูจะ ถูกจับไปตรึงบนไม้กางเขนนะครับ เวลานั้นยูดาสนะครับได้ หนีออกไปแล้วนะครับ ก่อนหลังจากนั้นก็พระเยซูก็ได้ ล้างเท้าให้กับเหล่าสาวกที่เหลืออยู่นะครับ ผมจะย้อนไปนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ข้อที่25นะครับ ไปดูในสิ่งที่พระเยซูได้ พูดกับสาวกนะครับ ในยอห์นบทที่16ข้อ25นะครับ จะขอพี่มนอ่านในยอห์นบทที่16ข้อ25ถึง33นะครับ
ยอห์นบทที่ 16 นะคะ ข้อที่ 25 ถึง 33 นะคะ เราพูดเรื่องนี้กับพวกท่านโดยใช้เรื่องเปรียบเทียบ วันนั้นจะมาถึงเมื่อเราจะไม่พูดกับท่านโดยใช้เรื่องเปรียบเทียบอีก แต่จะบอกท่านถึงเรื่องพระบิดาอย่างแจ่มแจ้ง ในวันนั้นพวกท่านจะทูลขอในนามของเรา และเราจะไม่บอกท่านว่าเราจะอ้อนวอนพระบิดาเพื่อท่าน เพราะว่าพระบิดาเองก็ทรงรักพวกท่าน เพราะท่านรักเราและเชื่อว่าเรามาจากพระเจ้า เรามาจากพระบิดาและเข้ามาในโลกแล้ว เราจะจากโลกนี้ไปหาพระบิดาอีก พวกสาวกของพระองค์ทูลว่า ตอนนี้พระองค์ตรัสอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ได้ตรัสโดยใช้เรื่องเปรียบเทียบ ตอนนี้พวกข้าพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง และไม่จำเป็นที่ใครจะทูลถามพระองค์อีก เพราะเหตุนี้พวกข้าพระองค์จึงเชื่อว่าพระองค์ทรงมาจากพระเจ้า พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า ตอนนี้พวกท่านเชื่อแล้วหรือ นี่แน่ะวันนั้นจะมา และเวลานั้นก็มาถึงแล้ว ที่พวกท่านจะต้องกระจัดกระจายไป ยังที่อยู่ของท่ แต่ละคน และทิ้งเราไว้คนเดียว แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะพระบิดาทรงอยู่กับเรา เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว
ขอบคุณครับ พี่น้องครับ พระเยซูทรงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเหล่าสาวกของพระองค์นะครับที่ได้ติดตามพระองค์มาหลายปีนะครับ จะทอดทิ้งพระองค์นะครับ พระเยซูบอกว่า วันนั้นจะมา และเวลานั้นก็มาถึงแล้ว วันที่เหล่าสาวกของพระเยซูนะครับทุกคนเลยนะครับจะละทิ้งพระองค์ และกระจัดกระจายไปนะครับ ทิ้งพระเยซูไว้ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน ไม่ใช่แค่ ถูกข่มเหงนะครับแต่ ถูกทรมานจนถึงตายนะครับบนไม้กางเขนนะครับ ถ้าเป็นเราเรารู้ล่วงหน้าอย่างนั้น เราจะรู้สึกยังไงครับน่าจะเสียใจเนาะ คนที่อยู่ต่อหน้าเราทุกคนนะครับ เห็นหน้ากันทุกวันเนาะหนีเอาตัวรอดไปหมดเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นเปโตรบอกว่าไงครับ จะขอ น้องออยนะครับอ่าน มาระโกบทที่14ข้อ29นะครับ มาระโกบทที่14ข้อ29 29บทที่14ข้อที่29
เปโตรทูลพระองค์ว่า แม้ว่าทุกคนจะทิ้งพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะไม่ทิ้งพระองค์
ขอบคุณครับ เปโตรบอกแบบนี้นะครับ แล้วขออ่านต่อในข้อที่30ด้วยนะครับ
พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ในวันนี้ คือในคืนนี้เอง ก่อนไก่ขันสองหน ท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง
ขอบคุณครับ เป็นไงครับ โบ๊ะบะเลยนะพระเยซู รู้ก่อนแล้วนะครับทั้งหมดเลยว่า ก่อนไก่ขัน2หนนะครับปฏิเสธ3ครั้งนะครับ งวดนี้3-2ต้องมาแน่นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เปโตรปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้งนะครับ รวมถึงสาวกทั้งหมดนะครับที่ ละทิ้งพระองค์นะครับ ทุกคน รักตัวกลัวตายนะครับทิ้งพระองค์ไว้ลำพังนะครับ แต่พระเยซูไม่ได้โดดเดี่ยวครับเพราะว่า พระเจ้าพระบิดายังอยู่กับพระเยซู นี่ก็ถือว่าเป็นพยานชีวิตของพระเยซูเลยนะครับว่าพระเจ้าอยู่กับพระองค์แน่นะครับ แม้ต้องเสียชีวิตนะครับแต่พระเยซูยังวางใจในพระบิดา พระบิดาจะไม่ทอดทิ้งพระองค์นะครับ สำหรับพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับผมจะพูดในแง่มุมของความ ล้มเหลวนะครับทางด้านจิตวิญญาณ ของบรรดาสาวกของพระเยซูนะครับพวกเขา ติดตามพระเยซูครับเป็นลูกศิษย์นะครับ กินอยู่ด้วยกันมาหลายปีนะครับแต่ว่าวันสุดท้าย เมื่อพระเยซูถูกจับนะครับพวกเขาทอดทิ้งพระเยซู ทิ้งอาจารย์ของพวกเขานะครับ ให้ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานนะครับตามลำพัง ถูกตรึงตายบนไม้กางเขนนะครับ แต่พระเยซูรู้แล้วครับจึงได้ตรัสสอนสาวกทั้ง11คนนั้นนะครับ ดังนั้นคำสอนนี้นะครับจึงมีความหมายมากนะครับ แล้วก็มีความหมายกับพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าเราก็เป็นสาวกของพระเยซูด้วยเหมือนกันนะครับ และเพราะว่าวันหนึ่งนะครับความล้มเหลวจะมาถึงชีวิตเรานะครับ เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์นะครับอยู่ในเนื้อหนังของความบาปนะครับ อยู่ในโลกที่มีแต่ความบาปนะครับ เราจะเจออุปสรรคนะครับเจอปัญหาความทุกข์ยากการข่มเหงนะครับ เหมือนที่พระเยซูได้บอกไว้นะครับ และในวันหนึ่งเราจะห่างจากพระเยซู เมื่อเราเจอปัญหา เราอาจจะทอดทิ้งพระเยซูไปนะครับเหมือนกับสาวกทั้ง11คนนะครับ จริงๆ12คนด้วยเนาะรวม ยูดาสด้วยเนาะ ละทิ้งไปคนแรกเลย ตัวอย่างนะครับแค่ บางครั้งเรา เจอเหตุการณ์อะไรที่เราไม่ถูกใจนะครับเราบ่นแล้วนะครับจริงไหมครับ บางครั้งเราโมโหเราฉุนเฉียวนะครับ เราก็ห่างจากการวางใจในพระเจ้านะครับ ในพระเยซูด้วยนะครับ ผมจะ พาไปดูคำสอนของพระเยซูในข้อที่เราอ่านไปแล้วนะครับข้อ 25 ถึง 33 นะครับ เป็นข้อที่ดีมากนะครับ ในข้อที่ 25 นะครับยอห์นบทที่ 16 ข้อ 25 นะครับ บอกว่า เราพูดเรื่องนี้กับพวกท่านโดยใช้เรื่องเปรียบเทียบ วันนั้นจะมาถึงเมื่อเราจะไม่พูดกับท่านโดยใช้เรื่องเปรียบเทียบอีก แต่จะบอกท่านถึงเรื่องพระบิดาอย่างแจ่มแจ้ง ในข้อนี้นะครับเรา ได้เห็นความหวังนะครับ ความหวัง แม้ว่าวันนี้เราจะ ยังไม่เข้าใจถ้อยคำของพระเจ้านะครับเรายังเข้าใจไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเปรียบเทียบนะครับ คำที่พระเยซูเล่า แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนอาจจะ ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูพูดในเวลานี้นะครับ แต่วันนั้นจะมาถึงครับวันที่ เราสามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้นะครับเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งนะครับ เราจะพบ กับความจริงทั้งหมดนะครับ ความจริงจะไม่ถูกปิดบังจากเรานะพี่น้อง นี่คือความหวังครับที่พระเยซูให้ความหวังกับเรา แม้ว่าวันนี้เราจะยังไม่เข้าใจ 100% นะครับ แม้ว่าวันนี้เราจะยังล้มเหลวนะครับด้านจิตวิญญาณนะครับ แม้ว่าวันนี้เราจะบกพร่องนะครับแม้ว่าเราจะสะดุดนะครับ แต่พระเยซูสัญญาครับว่า เราจะพบกับความจริงนะครับขอให้เรามีความหวัง ไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆนะครับแต่ว่า เป็นความหวังตามพระสัญญาของพระเจ้านะครับ เราจะไปดูในข้อต่อไปนะครับข้อ26นะครับ ในวันนั้นท่านจะทูลขอในนามของเรา และเราจะไม่บอกท่านว่าเราจะอ้อนวอน พระบิดาเพื่อท่าน ข้อนี้หมายความว่า เมื่อเราล้มลงนะครับพระเยซูสอนเรานะครับว่าให้เราอธิษฐานขอต่อพระเจ้านะครับ เมื่อเราอ่อนแอเราสะดุดนะครับเราล้มเหลวเราผิดพลาดนะครับ เราสามารถสารภาพ อ้อนวอนนะครับทูลขอพระเจ้าได้นะครับพระเจ้าฟังเรา พระเจ้าได้ยิน และพระเจ้าจะช่วยเรานะครับ ก็คือให้เราอธิษฐานนะครับ ต่อไปในข้อ27นะครับบอกว่า เพราะว่าพระบิดาเองก็ ทรงรักพวกท่านเพราะพวกท่านรักเรา และเชื่อว่าเรามาจากพระเจ้า ข้อนี้นะครับในความล้มเหลวของเรานะครับเมื่อเราล้มลงในความผิดพลาดนะครับ ให้เรามั่นใจนะครับในความรักของ พระเจ้านะครับในพระคุณของพระเจ้า ในชีวิตของเรานะครับสำหรับเรานะครับ แม้ว่าสาวกจะทอดทิ้งพระเยซูคริสต์ไปนะครับ พระเยซู ก็ยังรักพวกเขาอยู่นะครับ เมื่อพระเยซูเป็นขึ้นจากตายนะครับพระเยซูตามหาสาวกนะครับของพระองค์นะครับแล้วก็เสด็จไปหาสาวกของพระองค์ด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่คือความรักของพระเยซูครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับ เมื่อเราล้มลงความรักที่พระเจ้ามีต่อเรานะครับ และความรักที่เรามีต่อพระเจ้านะครับ จะทำให้เรา สามารถลุกขึ้นและเริ่มต้นใหม่ได้ครับพี่น้อง เหมือนกับพ่อแม่กับลูกนะครับ เมื่อลูกทำผิดนะครับ ไม่มีเหตุอันไหนเลยนะครับที่จะทำให้พ่อแม่หยุดรักลูกนะครับ พ่อแม่ยังคงรักลูกแล้วก็ยินดีให้โอกาส ลูกเสมอนะครับ เมื่อลูกกลับมาหาพระเจ้านะครับ ก็คือ มั่นใจในความรักของพระเจ้านะครับ ต่อไปข้อ 28 นะครับ บอกว่า เรามาจากพระบิดาและเข้ามาในโลกแล้ว เราจะจากโลกนี้ ไปหาพระบิดาอีก ข้อนี้มีความหมายว่ายังไงครับ พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้นะครับ นี่คือแผนการของพระเจ้านะครับ พระเยซูรู้พันธกิจของพระองค์นะครับที่ พระเจ้าให้มา พระเยซู และหลังจากนั้น พระเยซูจะกลับไปหาพระเจ้านะครับเหมือนกับเรานะครับ ขอให้เรามั่นใจในข้อนี้นะครับบอกว่า ให้เรามั่นใจใน มั่นใจและวางใจนะครับ เมื่อเราล้มลงเรามั่นใจว่าเรายังอยู่ในแผนการของพระเจ้านะครับ เราจะไม่หลุดออกจากนอกแผน ของพระเจ้านะครับพูดง่ายๆก็คือพระเจ้ายังเอาอยู่ครับไม่เกินความสามารถที่พระเจ้าจะควบคุม เรายังอยู่ในแผนการของพระเจ้า ดังนั้นให้เราวางใจในแผนการของพระเจ้านะครับ ให้เราทำตามแผนการของพระเจ้าและ พระเยซูได้มอบ แผนการ ความรอดให้แล้วนะครับคือให้เราออกไปประกาศความรอดนี้นะครับจนสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับ แม้ว่า เราจะยังล้มเหลวนะครับ เรายังบกพร่องนะครับ แต่พระเจ้ายังใช้เราได้นะครับจนกว่าเราจะได้กลับไปหา พระเจ้านะครับ ประการสุดท้ายนะครับมันจะรวมอยู่ในข้อ 29 ถึง 33 นะครับเพราะว่าเป็น คำสนทนาของสาวกกับพระเยซูเนาะ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ข้อ 29 ถึง 31 นะครับ พวกสาวกของพระองค์ทูลว่าตอนนี้พระองค์ตรัสอย่างแจ่มแจ้งไม่ได้ตรัสโดยใช้เรื่องเปรียบเทียบ 30 นะครับตอนนี้พวกข้าพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์ ทรงทราบทุกสิ่งและไม่จำเป็นที่ใครจะทูลถามพระองค์อีก เพราะเหตุนี้พวกข้าพระองค์จึงเชื่อว่าพระองค์ ทรงมาจากพระเจ้า ข้อ 31 นะครับพระเยซู ตรัสตอบพวกเขาว่า ตอนนี้พวกท่านเชื่อแล้วหรือ คำพูดของพระเยซูนะครับมีประโยคคำถามนะครับ เป็นประโยคคำถามนะครับ ถามว่าแน่ใจหรือ ว่าพวกท่านเชื่อแล้วนะครับ ข้อ 32 นะครับ พระเยซูตรัส บอกว่า นี่แน่วันนี้จะมา และเวลานั้นก็มาถึงแล้วที่พวกท่านจะต้องกระจัดกระจายไปยังที่อยู่ของท่านแต่ละคนและจะทิ้งเราไว้คนเดียว แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะพระบิดา สถิตอยู่กับเรา เนี่ยครับ พระเยซูบอกเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยพวกที่ ยืนหน้าสลอนอยู่ต่อหน้าพระเยซูเนี่ย หายไปหมดเลยนะครับ หนีกันไปหมดนะครับ สิ่งที่พระเยซูสอนสาวกข้อสุดท้ายนะครับอยู่ในข้อ33นะครับ บอกว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ข้อนี้บอกกับเรานะครับว่า เราวางใจในพระเจ้าได้นะครับไม่ใช่ด้วยกำลังของตัวเราเองนะไม่ใช่ว่าเรา ทำสำเร็จหรือว่าเราทำล้มเหลวนะครับ ไม่ว่าเรา จะ ล้มเหลว นะครับหรือว่า ทำผิดพลาดนะครับ แต่วางใจในที่นี้คือวางใจในงานที่ สำเร็จแล้วนะครับในพระเยซูนะครับ เพราะพระเยซูชนะโลกนี้แล้ว เราจะได้มีสันติสุขนะครับจากการชนะโลกของพระเยซู คือการ ทำการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูเราถึงได้มีสันติสุขนะครับ ไม่ใช่การงานของเราเองเลยนะครับ สันติสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำดีแค่ไหนนะครับ พระเยซูรู้ว่าเราจะเจอความทุกข์ยากลำบาก แต่เรายังมีสันติสุข จากการสำเร็จแล้วของพระเยซู เพราะฉะนั้น เมื่อเราล้มเหลวนะครับเราผิดพลาดเราล้มลงนะครับ ให้เราทำ ตามทั้งหมดที่พระเยซูบอกมานี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับก็คือให้เรามีความหวังนะครับ เราจะอยู่กับพระเจ้า เราจะเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ ให้เรามีความหวัง ข้อต่อไปคือให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับ เราจะสามารถพึ่งพาแล้วก็ขอให้พระเจ้าช่วยเรา อธิษฐานขอพระเจ้าในนามพระเยซูนะครับ ข้อต่อไปนะครับคือให้เราวางใจในความรักของพระเจ้านะครับ เพราะว่าพระเจ้าก็รักเรานะครับ ต่อไปก็คือ ให้เราวางใจในแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับให้เรามีสันติสุข ในชัยชนะของพระเยซูนะครับไม่ใช่กำลังของเราเองนะครับ นี่ก็จะเป็น คำสอนที่พระเยซูให้กับสาวกไว้นะครับ ขอให้เรายึดมั่นและวางใจในพระเจ้านะครับ เราจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณในวันนี้ที่พระองค์ให้เรา ได้มาฟังพระวจนะจากพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับเราและให้เรามีความหวัง ให้เราสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์โดยอธิษฐานได้ ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราและ ขอบคุณสำหรับแผนการน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์จะให้เราได้อยู่ พึ่งพาพระองค์และมีสันติสุขในชัยชนะของพระองค์ เราขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ เราขอบคุณและอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน